ว่าธัญญาจะอ้างลูกนะ
คืออะไร <laughs> คือจริงๆแล้ว
น้องลียาเนี่ย น้องลียาเนี่ย
พี่ธัญญาเนี่ยก็เรียกว่าเห็นว่าลูกสาวนะคะบ่นว่าอยากมีน้อง
จริงหรือเปล่า
เขาก็อยากมีนะเขาก็อยากมีเพียงแต่ว่าอย่างที่เคยทราบกันมานะคะ ว่าคนแรกที่เป็นลียาออกมาเนี่ยก็คือต้องให้คนอุ้มบุญให้ ก็คือให้พี่สาวของตัวเองแท้ๆเนี่ยนะคะ อุ้มบุญให้นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าจะมีอีกคนนึงเนี่ยคราวนี้แหละคราวนี้จะยุ่งกว่าเดิมเพราะว่าพี่สาวก็คงจะอายุเยอะแล้วนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอโอกาสที่เหมาะสมเพราะว่าตัวพี่เป๊กเองนะคะเขาก็อยากจะมีลูกเหมือนกันเดี๋ยวฟังเสียงพี่ธัญญากันหน่อยละกันค่ะ
นั่นไง
ตอนนี้เนี่ยยังอยากมีคนเดียว พอมีลูกเนี่ยมันมีห่วงค่ะ มันมีความสุขก็จริงแต่ว่า ห่วงอ่ะ ถ้ามีอีกคนนึงอ่ะ มันจะเพิ่มความห่วงอีกเหรอ ถามทุกวันนะถามว่าไปถามพ่อเขาว่าเมื่อไหร่จะให้มามีแต่งงานใหม่ เพราะเขาเข้าใจว่าการแต่งงานทำให้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้มีน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็อย่างที่บอกเราท้องเองไม่ได้ไง มันก็เลยมันต้องหาคนท้องอีกเพราะพี่สาวที่ตั้งท้องเลียให้เนี่ยเขาก็ จะ40แล้วอ่ะ
นั่นแหละครับนี่ไงผมถึงบอกไง
นี่แหละค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมันจะสะท้อนได้เห็นเรื่องดีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ครอบครัวอบอุ่นมาก
ค่ะ
จะมีคนที่สองกันแล้ว
ใช่
ก็เลยอ้างน้องลียาซะเลย
นะแต่ตอนนี้เขาแข็งแรงนะดูสิเขาออกกำลังกายกันแบบเมื่อวานนี้เขาเป็นแก๊งกันเลยนะคะ
เบนซ์ทำได้ไหม
มีพี่ท่านไม่ได้เลยเชือกขาดแน่นอนน้ำหนักเยอะ
เชือกจะย้วยลงมาเลย
มองมีพี่ธัญญามีพี่ธัญญาพี่นุกสุธิดาแล้วก็มีพี่จ๋าด้วยพี่จ๋ายศนีผู้จัดของเรานี่แหละ
หรือ โอ้โห ใครจะเชื่อว่ามนุษย์ ศิลปินจะทำได้ขนาดนี้
นี่เก่งมากไปฝึกกับคุณเล้ง
ไอ้มนุษย์ก็เกินไปนะ
ฮะ
มนุษย์ก็เกิน
คือมันต้อง
ฝึกถ้าฝึกได้
คือผมนึกว่าคุณเล้งเป็นพันธุ์พิเศษ ที่ไหนได้ใครก็ทำได้
ทำได้ถ้าไป